สวัสดีครับ เพื่อนๆ นักสะสมคนรุ่นใหม่ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล ช่องแนะนำเหรียญแปลกเหรียญขายได้ แล้วก็แนะนำช่องประกาศรับซื้อ สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะนำเหรียญ ชนิดสิบบาท ชนิดห้าบาท ชนิดสิบบาท ที่สามารถขายได้ แต่ราคายังไม่แพง ก็มีร้าน ประกาศรับซื้อ วันนี้ก็ จะมาให้ความรู้กับเพื่อนๆ ให้คำแนะนำ ก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะมีกำลังใจทำคลิปให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมตลอดไป เหรียญแรกนะครับก็มาพบกับเหรียญห้าบาท เหรียญห้าบาท หัวเรือสุวรรณพันสุพรรณหงส์ นะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ อันนี้ก็เป็นเหรียญย่อยอีกเหรียญหนึ่ง ที่มีราคาซื้อขาย นะครับ ก็ให้ข้อมูลเพื่อนๆแนะนำให้ข้อมูลเพื่อนๆได้ รับชม อีกเหรียญหนึ่งนะครับก็เหรียญ ชนิดสิบบาทก็เป็นเหรียญย่อยอีกเหรียญหนึ่ง นะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ก็มาอีกนะครับหนึ่งเหรียญ เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนี่คือเหรียญหลัก นะครับ เหรียญหลักที่ ช่องของป้านาถ ประกาศรับซื้อ นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองช่องสมาคมชาแนลไม่มี แบ่งปันไปหมดแล้ว ก็ เหลือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดเมื่อวานนี้นะครับเพิ่งได้มาเมื่อวาน จากลูกค้านำเหรียญมาแลกแล้วก็คัด ได้หนึ่งเหรียญ นะครับ นี่คือเหรียญหลักนะครับ นี่คือเหรียญหลัก นี่คือเหรียญย่อย นี่ก็คือเหรียญย่อย ครับ เหรียญนี้อีกเหรียญหนึ่งนะครับซึ่งเป็น เหรียญที่หายากเหมือนกัน ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ เป็นเหรียญ ย่อยอีกเหรียญหนึ่งที่มีราคาการซื้อขาย นะครับ ช่องของป้านาถนะครับ ประกาศรับซื้อเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดชนิดสิบบาทและก็สี่สิบสอง ชนิดสิบบาท นะครับ ถ้ามีเหรียญหลักแล้วป้านาถก็สามารถ พิจารณารับ เหรียญย่อยๆให้กับเพื่อนๆได้ นะครับ ตาม ความนิยมของช่องของป้านาถนะครับ ใครมีเหรียญตามที่ได้ชมในคลิปของช่องสมาคม ชาแนล นะครับ ก็เก็บได้เลย รวบรวมไว้เยอะๆนะครับ ถ้า สองสามเหรียญมันก็ไม่คุ้มค่าส่ง เก็บไว้เยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหลักและเหรียญย่อยรวมกันไป นะครับ ก็ ทางช่อง ผมการันตีได้นะครับ ช่องของป้านาถ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับคนซื้อคนขายนะครับ จะตกลงกัน นะครับ ส่งรูปไปประเมินราคา ส่งรูปไปพูดคุยกันรูปเหรียญ นะครับ ก็ช่องที่ประกาศรับซื้อก็มีหลายช่องนะครับ เหรียญ ที่ได้นำมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมก็มีหลายช่องที่ประกาศรับซื้อราคาก็แตกต่างกันไป แต่ละช่องซื้อราคาไม่เหมือนกัน แต่ ช่องที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อ นะครับ ก็คือช่องที่เขาไม่อนุญาตให้ เอ่ยชื่อ นะครับ ก็ เป็นช่องที่ผมเคย ซื้อขายประจำ แต่เขาไม่ให้เอ่ยชื่อ เขากลัวจะเป็นผลกระทบต่อธุรกิจเขา นะครับ แต่สำหรับช่องของป้านาถคนใจดี นะครับ ก็ป้านาถอนุญาต นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆก็แล้วกันสำหรับนักสะสมคนรุ่นใหม่ นะครับ พบเจอเหรียญ คนชอบเหรียญนะครับ พบเจอเหรียญก็เก็บตามที่ในคลิป ของช่องสมาคม ชาแนล ได้แนะนำไป สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ